วันนี้นะครับจริงๆเราถ่ายไปได้สักนิดหนึ่งแล้วนะครับ แล้วเราก็เลย ถือฤกษ์ดีวันนี้ได้ฤกษ์ดีมาบวงสรวงเรื่องเวลาในขวดแก้วนะครับ ซึ่ง เรื่องนี้เป็นบทประพันธ์ประมาณ 30 ปีมาแล้วนะครับ ของคุณประภัสสร เสวิกุล นะเราก็เลยถือโอกาสดีเชิญคุณประภัสสรมาด้วยวันนี้นะครับ แล้วก็ น้องๆนักแสดงทุกๆท่านเชิญมาบวงสรวงวันนี้ เรื่องนี้นะฮะต้องย้อนไปเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว สมัยที่พี่ออกเทป System 4 นะฮะสมัยนั้นเนี่ยมีน้องคือเคยให้สัมภาษณ์ว่าชอบอ่านหนังสือนิยาย ก็มีน้อง แฟนเพลงคนหนึ่งยื่นหนังสือเล่มหนึ่งให้ชื่อเวลาในขวดแก้ว แล้วก็เขียนในหน้าปกนั้น พี่ก็เอาหนังสือเล่มนั้นแล้วก็กลับไปอ่านที่อเมริกา อ่านได้ 4-5 รอบนะครับ รู้สึกว่า ติดใจแล้วก็ชอบเรื่องนี้มาก แล้วก็รู้สึกว่า เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้นะฮะเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตที่เราเติบโตมาเช่นเดียวกัน คือเรื่องนี้นอกจากจะเป็นเรื่องที่เป็นของวัยรุ่น ปัญหาวัยรุ่นอย่างเดียวแล้วเนี่ย มันมีเรื่องของประวัติศาสตร์สังคมการเมืองเข้ามานะฮะเหตุการณ์จริงมีเรื่องของครอบครัว
ครอบครัว
ว่าเด็กกลุ่มนี้เนี่ยมีปัญหาเพราะอะไรนะฮะเพราะว่าพ่อแม่มีปัญหาและไม่ดูแลครอบครัว เรื่องนี้จริงๆแล้วเหมาะกับพ่อแม่ที่จะดูอย่างมากเลยนะครับ หลายๆคนถามว่ากดดันไหมไม่รู้สึกว่ากดดันนะครับเพราะว่าอย่างที่พี่บอกว่า เวลาในขวดแก้ว พี่รู้สึกว่า พี่อินกับเรื่องนี้มาก แล้วถ้าใครที่จะรู้เรื่องนี้ดี มากๆละเอียดมากๆ คนหนึ่งเนี่ยพี่เป็นคนหนึ่งในนั้น เพราะว่านอกจากจะอ่านหลายรอบแล้วได้คุยกับคุณประภัสสรมาเยอะมาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าอินกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในนั้นนะฮะว่าไม่ว่า ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเขาจะเป็นยังไง คือเรื่องนี้จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องคล้ายๆกับไดอารี่ เป็นการเล่าเรื่องของผ่านตัวละครนัทนะฮะนัทจะเป็นคนเล่าเรื่อง ซึ่งเล่นโดยเต๋าเนี่ยแต่พอเรามานำเสนอเป็นละครเนี่ยเราก็นำเสนอไม่ใช่เป็นในแนวของการเล่าทางฝ่ายเดียวนะเราก็ขยาย ครอบครัวทุกครอบครัว พ่อแม่ของทุกๆตัวละครออกมา เพื่อให้คนดูเห็นว่าทำไมเด็กเหล่านี้ถึงมีปัญหา
เป็นบทประพันธ์ที่อ่านแล้ว คิดตามได้ แล้วก็เกิดขึ้นจริงในสังคมปัจจุบันครับ แล้วก็อยากจะถ่ายทอด เรื่องราวของตัวนัทด้วยครับผม
นัทนี่เล่นเป็นคนที่เล่าเรื่องนะคะ
ใช่ครับนัทก็จะเป็นคนเล่าเรื่องนะฮะทุกๆอย่างแล้วก็จะเป็นตัวดำเนินเรื่องของเรื่องนี้ครับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างคนรอบตัวนัทเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับผม
คนเล่าเรื่อง
ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าบทละครนี้เป็นบทละครที่เป็นบทประพันธ์ที่ได้รางวัลด้วย แล้วก็คือแต่ละรุ่นที่ทำมารุ่นก่อนๆก็คือเล่นดีกันทุกคนเลย ก็ค่อนข้างที่จะ ประมาณนิดนึง แต่ก็เต็มที่ค่ะ
ก็เป็นหลายอย่างมากเลยค่ะในเรื่องนะคะ <laughs> ก็จริงๆบทป้อมยากยากมากตั้งแต่เคยเล่นละครมาก็ยากที่สุดแล้วค่ะแล้วก็ตัวป้อมเนี่ยเวลาเขาคือข้างนอกอาจจะดูแบบห้าวๆดูเหมือนกับว่าเป็นเด็กผู้ชายอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆป้อมมีความเป็นผู้หญิงสูง แล้วก็เป็นคนอ่อนหวาน เป็นคนอ่อนโยนอะไรเงี้ยมีความเปราะบางของอารมณ์ค่อนข้างเยอะฉะนั้นก็จะเป็นคนที่ชอบเจ้าบทเจ้ากลอน ไอตัวนี้ก็ต้องท่องบทท่องกลอนกับเขาไปด้วยนะคะ ตาม character ของป้อม แล้วก็เป็นคนที่รักความยุติธรรมมากนะคะ สิ่งที่อะไรที่ไม่ถูกต้องเนี่ยป้อมเขาจะแบบลุยเลยจัดการอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ในเรื่องก็จะแอบชอบพระเอกนะคะ แต่จะเป็นยังไงต้องมาดูว่าจะแนบเนียนแค่ไหนเขาจะรู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องติดตามค่ะ
ครับตื่นเต้นมากครับก็สนุกครับ แล้วก็ สำหรับเอกในเรื่องก็เป็นแบบ คนไร้สาระนิดนึงครับในเรื่องนิดนึงครับ เพราะว่า <laughs> เป็นคนที่เป็นสีสันในกลุ่มอะครับ คือคนอื่นจะซีเรียสเยอะหน่อย ส่วนตัวผมก็ในเรื่องก็จะแบบสนุกสนานกว่าคนอื่นครับผม
เนเล่นเป็นหนิงค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นละครเรื่องแรกค่ะ ก็เลยจะตื่นเต้นนิดหน่อยแต่ก็ได้พวกพี่ๆช่วยแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สุดยอดครับผม
<chuckles>
ในเรื่องรับบทเป็นชัยครับผมส่วนในบทเรื่องชัยนี่จะเป็นคนเรียกว่า หนักหนักที่สุดในเรื่องเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าเจอแรงกดดันจากครอบครัวแล้วก็จาก เพื่อนๆครับ
คือพี่เริ่มจากตัวเรื่องก่อนนะฮะแล้วคิดว่าเรื่องแนวนี้เนี่ย น่าจะเหมาะกับทาง True4U จริงๆต้องขอบคุณทาง True4U ด้วยเพราะว่าเรื่องแนวเนี้ย สร้างสรรค์เนี่ยไม่ค่อยจะได้เห็นกันในจอทีวีบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าคราวนี้ก็คงเป็นความแตกต่างที่เราสร้างออกมานะฮะซึ่งก็เกิดขึ้นมาจากตัวเราเองด้วยเพราะว่าเราก็ชอบ
ความแตกต่าง
แนวสร้างสรรค์และชอบความแตกต่างแต่ไม่ได้ประหลาดมากนะครับ
ปัจจุบันเนี้ยปัญหาวัยรุ่นมันเป็นปัญหาที่สำคัญมากในสังคมไทย ปัญหาครอบครัวเนี่ย ไม่ค่อยมีละครที่สะท้อนปัญหาครอบครัวและวัยรุ่นในเชิงแบบนี้นะคะ จะมีวัยรุ่นที่ทันสมัยมากๆนะคะที่เวลานี้สังคมก็น่าเป็นห่วงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงเราอยากจะให้เห็นให้วัยรุ่นเนี่ยได้เห็นพ่อแม่ของวัยรุ่นเนี่ยได้เห็นว่าปัญหาที่เกิดขึ้นต่างๆนั้นน่ะมันมาจากอะไร มันมาจากครอบครัวนั่นเองนะคะ
ครับก็อยากจะฝากนะครับเวลาในขวดแก้วเนี่ยเพิ่งคุยล่าสุดเนี่ยจะ on air เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเร็วๆนี้แล้วเป็นละครน้ำดีละครสร้างสรรค์ซึ่งหาชมได้ยากในจอทีวีบ้านเราในยุคปัจจุบันนะครับก็อยากจะให้ทุกคนติดตามชม